กราบสวัสดีนะครับลูกค้านะครับชาวแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ผู้ที่ติดตามนะครับทางช่องรถไถมือ2นัทแท็กเตอร์อุดรธานีทุกท่านครับกับวันนี้ครับนัทก็มีรถมารีวิว1คันนะครับเป็นคูโบต้านะครับ L3608 เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้นะครับก็วันนี้ก็จะพาดูสภาพรอบคันนะครับก่อนที่จะรีวิวการทำงานให้ลูกค้าดูนะครับคันนี้นะครับก็อยู่ที่ราคา 258,000 บาทนะครับ 258,000 บาท สภาพนี้นะครับรถเก็บจุดรั่วซึมเรียบร้อยแล้วนะครับรถเช็คพร้อมใช้นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนประมาณปี 53 ถึงปี 54 รอเล่มเอกสาร 45 วันนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพรอบคันครับมาดูยางนะครับ ตัวนี้ยางหน้านะครับก็อยู่ที่ประมาณ 75-80% นะครับก็ยังเหลือเยอะๆอยู่นะครับเป็นยางหน้าของโอตานินะครับ ส่วนเรื่องของยางหลังนะครับยางหลังก็อยู่ที่ประมาณ 85% นะครับถึง 90% นะครับรถคันนี้นะครับใช้งานอยู่ที่ 1,461 ชั่วโมงนะครับ 1,461 ชั่วโมงครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะได้อุปกรณ์นะครับครบเซตเลยนะครับก็จะมีดันดินหน้านะครับแล้วก็ชุดท้ายก็จะเป็นหางพวนนะครับเราไม่ได้เกาะหางไว้วันนี้นัทก็จะรีวิวนะครับ ดูชุดท้าย PTO นะครับก็จะรีวิวนะครับการทำงานให้ดูนะครับให้ลูกค้าได้ดูแล้วก็ลองพวกเครื่องพวกไอให้ดูนะครับดูฝั่งด้านขวานะครับด้านซ้ายของตัวรถนะครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้ก็รถเช็คพร้อมใช้นะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับการันตีนะครับเดี๋ยวดูระบบการทำงานแล้วก็ลองดูเครื่องนะครับลองดูเครื่องนะครับต่างๆนะครับเดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ มีหางนะครับคันนี้มีหาง 258,000 บาทนะครับตัวนี้สภาพนี้นะครับหลังคามีแตกนิดหน่อยนะครับหลังคามีแตกตรงหัวมุมขวานิดหน่อย เครื่องติดง่ายนะครับนิ่มนะครับ เดี๋ยวผมลองดันดินให้ดูก่อนอาวุธยืนมองตรงนั้นก็ได้ นะครับ อันนี้ดูระบบโฟวินนะครับตัวนี้เป็นโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็นรถ36แรงม้านะครับเป็นโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับต้อง เหมาะสำหรับการไปทำไร่ทำนาได้สบายนะครับตัวนี้นะครับ ก็ราคา soft ๆครับไม่ได้เก็บงานอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับตัวนี้คือสภาพนี้นะครับ ดูล้อหน้านะครับมันจะหมุนสลับกันนะครับอันนี้คือโฟวินเขาทำงานนะครับ ส่วนหางเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ดูนะครับเดี๋ยวหางเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ดูนะครับตัวนี้ก็จะได้ใบมีดดินหน้านะครับแล้วก็ผานพวนนะครับ ครับก็ปรับที่ได้สบายนะครับระบบยกไฮดรอลิกดีนะฮะตัวนี้ นะครับพวงมาลัยมือเดียวนะครับพวงมาลัยเบานะครับตัวนี้นะครับ ดูชุดท้าย PTO นะครับจะปั่น PTO ให้ดู เดี๋ยวมาดูเรื่องเครื่องยนต์เดี๋ยวผมจอดรถใหม่ก่อน ล้อลอยนะครับดูโฟวินก่อนอันดับแรกนะครับดูโฟวินนะครับ อันนี้คือโฟวินทำงานนะครับปกตินะครับ ดูลูกปืนล้อครับ แน่นนะครับ ลูกหมากนะครับดีนะครับ ดูฝั่งทางซ้ายนะครับ นะครับ ลูกปืนล้อแน่นนะครับตัวนี้นะครับการันตีนะครับ ระบบไฟนะครับติดทั้งหมดนะฮะ ลูกปืนล้อแน่นนะครับ ดูเครื่องยนต์วาล์วน้ำนะครับ ตัวนี้ก็เครื่องสวยๆนะครับแบตก็เป็นแบตของ 3K นะครับ เดี๋ยว ท่อซิ่งนะครับตัวนี้ไม่ได้แถมนะครับตัวนี้ไม่ได้แถมก็คือสภาพนี้นะครับเพราะว่ารถเปิดราคามาถูกเพราะปกติก็จะ 265,000 บาทแต่ตัวนี้ 258,000 บาทนะครับ เครื่องดีนะครับไม่มีไอนะครับดูนะครับไม่มีไอนะครับ mark เครื่องก็ mark เครื่องเดิมๆนะครับเดิมๆนะครับตัวนี้เดิมๆนะครับ QC mark อยู่ครบนะครับเดี๋ยวมาดูน้ำนะครับดูหม้อน้ำ นะครับน้ำปกตินะครับตัวนี้นะครับวาล์วน้ำเปิดเรียบร้อยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับลูกค้านะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหาเอาไล่นอน ลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหารถแทรกเตอร์มือ2อยู่นะครับก็สามารถนะครับโทรติดต่อสอบถามนัดได้โดยตรงครับที่091ครับ861 1191ครับ091 861 1191หรือ063ครับ313 0447นะครับท้ายคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้านล่างขวามือด้วยนะครับขอบคุณครับ